มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
เข้าสู่หอวัฒนธรรมนครบาลนะคะ ที่นี่เรา เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นจุดสตาร์ทของการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องมาเริ่มต้นที่นี่ในการดู P-Station นะคะ ก่อนที่จะออกไปสู่จุดต่างๆนะคะ จะเริ่มต้นที่นี่เอาค่ะ ที่นี่เขามีกติกาว่าห้ามพูดค่ะลูก ถ้าใครพูดเดี๋ยวไฟมันจะดับทันทีนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้พลังแสงอาทิตย์ ถ้าเสียงดังปุ๊บไฟจะดับ ดูหนังก็ไม่ได้ งั้นใครอยากดูหนังยกมือขึ้น โอเคค่ะ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน เบามากเลยเบากว่าเมื่อเช้าอีกลูกเมื่อเช้าแค่สองร้อยกว่าคนหนูตั้งหลายร้อยนะเอาดังๆค่ะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน น่ารักมากค่ะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ตบหนึ่งครั้ง ฟังดีๆลูกฟังคำสั่งแล้วเอาพร้อมๆกันดังๆนะคะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ตบหนึ่งครั้ง ตบสองครั้ง ตบสามครั้ง ตบห้าครั้ง ตบห้าครั้งแบบลูกเสือเป็นไหมลูก หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะงั้นเรามาบอกว่าตบห้าครั้งให้ตบแบบลูกเสือนะคะพร้อมนะคะฟังดีๆนะคะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ตามจังหวะก่อนลูกถ้าห้าครั้งแล้วค่อยตบแบบลูกเสือนะคะถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆค่ะ จัดการนะคะหอวัฒนธรรมนครบาลจะเปิดทำการทุกวันเวลาราชการนะคะรวมถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้างั้นถ้าคณะครูอาจารย์นะคะหรือเด็กๆนะลูกนะมาที่เพชรบูรณ์และต้องการให้ช่วยเหลือในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะคะทางด้านวิชาการยินดีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ห้องสำนักงานจะอยู่ด้านหลังเวทีนะคะสามารถติดต่อได้เราจะอยู่เฉพาะวันนักขัตฤกษ์เท่านั้นค่ะนะคะงั้นติดต่อสอบถามได้นะคะในวันเวลาราชการสำหรับวันนี้ค่ะนั่งก่อนค่ะลูก ขอคำถามมีคำถามหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ดูไปแล้ว ใครตอบได้ไหมคะ มะขามที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันฝักใหญ่มาก นะคะนักท่องเที่ยวมาก็ต้องไปเก็บภาพตรงนั้นงั้นถือว่ามาไม่ถึงเพชรบูรณ์ มะขามจังหวัดเรามีพันธุ์อะไรบ้างลูก อะค่ะมะขามหวานถูกค่ะมีสีอะไรบ้างคะ มะขามเตี้ยมะขามป้อมมะขามเทศใช่ไหมลูกมีมะขามอะไรอีก มะขามดองโอเค มะขามพันธุ์สีชมพูบ้านใครปลูกมะขามเอาอย่างนี้ดีกว่า บ้านใครปลูกมะขามยกมือขึ้น ทีหลังเอามาฝากด้วยนะลูกนะ มีสีทองสีชมพูมีอะไรอีกไหมคะ อ่ะเรามาเฉลยกันใครคิดว่ามะขามที่อยู่ข้างหน้าพันธุ์สีทองยกมือขึ้น น้องเห็นมะขามหรือยังลูกที่อยู่ข้างหน้าฝักใหญ่ๆเห็นแล้วใครคิดว่าเป็นพันธุ์สีชมพูยกมือขึ้น ค่ะเด็กไทยค่ะ โอเคนะลูกนะพันธุ์ที่อยู่ข้างหน้าคือพันธุ์หมื่นจง นะคะสาเหตุเพราะว่าพันธุ์หมื่นจงเป็นมะขามพันธุ์แรกของจังหวัดเพชรบูรณ์ปลูกที่อำเภอหล่มเก่านะคะได้ความรู้ไปหนึ่งข้อแล้วนะคะและก่อนที่เราจะไปสู่จุดต่างๆก็ขออนุญาตเรียนคณะครูอาจารย์ว่าเราไม่สามารถบรรยายเรื่องวิชาการให้น้องๆนานได้นะคะเนื่องจาก เด็กๆจะมีสมาธิแป๊บเดียวนะคะงั้นเอาแค่ข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวจะไปดูไปเที่ยวกันแล้วนะคะ งั้นวันนี้ทางหอวัฒนธรรมนครบาลนะคะต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์นะคะขอบคุณน้องๆแล้วก็หากผิดพลาดประการใดทางสถานที่ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ อ่าวันนี้ลูกขา อ้วนครับ อ้วนครับ อ้วนจะอยู่นี่ใช่ไหมลูก อ้วนก็อยู่ไหนเฮ้อ อยู่ไหนเฮ้อใครจะไปเที่ยวโลตัสยกมือขึ้นค่ะ ใครจะไปเที่ยวบิ๊กซียกมือขึ้นค่ะ ใครจะไปเที่ยวแมคโครยกมือขึ้นค่ะใครไปเซเว่นดีลูก โอเคค่ะงั้นเลือกเอาบอกคุณครูนะลูกนะจะไปที่ไหนนะคะอ่าแถวแรกค่ะเอาอย่างนี้วันนี้สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ตั้งแต่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ